ร้ายลามรัก ตอนที่สาม มีทั้งบ้านมีทั้งเพนท์เฮาส์ แต่ดันซุกตัวอยู่ที่คอนโดของเพื่อนจนโดนมันให้ใบแดงเอ่ยปากไล่ เพราะดันไปเป็นก้างขวางคอเวลามันจะพาสาวกลับมา ก็แล้วทำไมมึงไม่กลับไปนอนที่บ้านวะ บ้านเป็นแหล่งศูนย์รวมของความ toxic ทั้งตัวบุคคล รวมไปถึงสภาพแวดล้อม ถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆนับว่าน้อยครั้งที่อนาวินจะเฉียดเข้าไปตลอดช่วงเช้าอนาวินมีประชุมการนำเสนอรูปแบบของแอปพลิเคชันจากทีมต่างๆซึ่งพิจารณาร่วมกับทางโสภาพัก โดยมีตัวแทนคือวรรณิสา แต่คำพูดของใครบางคน ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวไม่หยุดไม่หย่อน เซ็กก็คือเซ็กเอมจะไม่พูดแบบนั้นแล้วค่ะ มองผิวเผิน ดูเหมือนธารมิกาไม่ใช่คนเจ้าเล่ห์ไม่ใช่คนที่กลัวอะไร แต่เพราะความซื่อตรงและความไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ มันทำให้อนาวินฉุกคิดได้ว่า ตัวเขาต้องเบรก สิ่งที่ควรทำก็คือ เว้นช่องว่างให้หญิงสาวรู้ตัว เด็กนั่นหยุดส่งข้อความให้เขาตั้งแต่สองวันก่อน มันค่อนข้างที่จะผิดวิสัย กลัวว่าเจ้าตัวจะป่วยซมอยู่ที่ห้อง วันนี้ก็ครบอาทิตย์หนึ่งพอดี เอาไว้คืนนี้ค่อยเข้าไปหาก็แล้วกัน โอ้ว่าไง มอนว่าลูกเล่นมันดูธรรมดาไปหรือเปล่า วันนี้สายเอี้ยวตัวมาถามความเห็นกัน ชายหนุ่มเลิกคิ้วขึ้นดึงสติตัวเองกลับมาจดจ่ออยู่กับการ present งาน ในตาคมกริบ มองการเปรียบเทียบบนหน้าจอ ทั้งสองฝั่งนั้น ซึ่งเห็นถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจน แอปพลิเคชันไม่มีความเสถียร เหมือนเพิ่งเร่งทำงานเมื่อคืน นักธุรกิจหนุ่ม เคาะนิ้วลงกับโต๊ะ ผมลองกดดูหมุนค้างอย่างกับลูกข่าง กดอีกทีก็เด้งออกมา นี่พวกคุณคิดว่าผมเล่นขายของหรือไง ห้องประชุมเงียบเชียบจนกลายเป็นความกดดัน ที่สำคัญนะครับ กลุ่มเป้าหมายของเราคือทุกเพศทุกวัย สิ่งที่พวกคุณเอามา present เหมือนมันเดินอยู่บนคนละขอบฟากกัน ชายหนุ่มวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา ต่อให้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างโทนสีก็ไม่ใช่เรื่องที่พวกคุณจะต้องมองข้าม เห็นด้วยกับคุณอนาวินค่ะ นอกจากความเสถียรแล้ว อยากให้เพิ่มลูกเล่นให้น่าสนใจมากกว่านี้หน่อย การประชุม present กินเวลาจนเกือบพักเที่ยงแล้ว อ่า ถ้างั้นวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เจอกัน present รอบหน้าค่ะ สิ่งที่อนาวินพูดไปนั้น มันไม่เกินความจริงเลยสักนิด วันนิสาจึงไม่คิดสำทับอีกรอบ แต่ชี้ช่องทางให้พวกเขานำไปแก้ไขปรับปรุง มื้อเที่ยงมีนัดหรือยัง ถ้ายังไม่มีม่อนจองตัวโอบนะ ริมฝีปากบางอมยิ้มเมื่ออีกฝ่ายพยักหน้ารับ เล็งร้านเอาไว้แล้วเดี๋ยวม่อนบอกทางอีกทีก็แล้วกัน นักธุรกิจหนุ่มตามใจคนชวน รับบทสารถีขับไปตามทางที่เจ้าตัวคอยบอก รวมไปถึงโยนหน้าที่ให้อีกฝ่ายจัดการสั่งเมนูอาหารให้กัน เป็นร้านอาหารไทยโบราณตั้งอยู่ที่ใจกลางเมือง ส่วนอานาวินคิดว่ารสชาติค่อนข้างไปทางกลางๆไม่ได้อร่อยสมกับราคาเท่าไหร่ หวนนึกไปถึงรสมือของใครบางคนที่ทำถูกปากเขาเหลือเกิน จนลำบากหากจะต้องฝากท้องที่ข้างนอก โอบว่าผู้ชายคนนั้นใช่ยูทูบเบอร์ปะ ในตาคมมองตามภาพการพยักพเยิดหน้าไปทางชั้นล่าง เป็นโต๊ะสำหรับสองคนซึ่งอยู่ชั้นหนึ่งเยื้องกับโซนระเบียงชั้นลอยที่พวกเขากำลังนั่งอยู่อย่างเป็นส่วนตัว แต่ถึงต่อให้ไกลเป็นสิบเมตรอนาวินก็จำได้ดีว่าผู้หญิงที่นั่งหัวเราะจนตาหยีคนนั้นคือเมียของตัวเอง เขากัดฟันตอบเสียงเข้ม ไม่รู้ไม่ได้สนใจไร้สาระ ไม่เห็นจะไร้สาระสักหน่อย นี่เวลาเขาไปเที่ยวนะก็เล่าเรื่องแต่ละสถานที่ให้ฟังตลอด วันนิสาสายหน้ายิ้มยิ้มดวงตายังคงจับจ้องอยู่ที่โต๊ะนั้น แฟนเขาก็น่ารักดีนะ ไม่ใช่แฟนอนาวินขบกรามเข้าหากันแน่น หงุดหงิดจนอยากจะเดินไปกระชากยายตัวดีที่ยังคงนั่งทำหน้าระรื่น อ้าว หญิงสาวแสดงสีหน้าแปลกใจ รู้จักเหรอ มอน คนอารมณ์เดือดกดเสียงต่ำความอยากอาหารหายไปตั้งแต่เห็นหน้าไอ้ยูทูบเบอร์คนนั้น ทำตัวเป็นพวกมดแฝงพวงมะม่วง ไหนบอกจะเคลียร์ยังไงล่ะ วันนิสาดึงสายตากลับมาที่มื้ออาหารบนโต๊ะ เท่าที่ม่อนเห็น ม่อนว่าคนที่ควรจัดการคือตัวโอบเองมากกว่านะ ไม่มีปัญหาหรอกนะอนาวินไม่สนใจว่าคนที่นั่งร่วมโต๊ะจะมีสีหน้าอย่างไร ก็หวังว่าโอบจะทำตามอย่างที่พูดได้นะ การที่ชายหนุ่มวางกุญแจรถพร้อมกับลุกขึ้นยืนนั้นไม่ได้เกินความคาดหมายสำหรับวันนิสาสักเท่าไหร่ เลือกดันกุญแจรถกลับไปให้ก่อนที่ริมฝีปากบางจะยกยิ้มแล้วเอ่ยบอก โอบไปเถอะ มอนกลับเองได้ นั่ง บี ที เอส ไม่กี่ต่อก็จะถึงแล้ว เจ้าของร่างสูงไว้ไหล่คล้ายกับว่ามีคำว่าตามใจแปะอยู่บนใบหน้าคมเข้ม วันนิสานางกินข้าวสบายใจแม้อยู่ตัวคนเดียว เหลือบมองไปยังโต๊ะของยูทูบเบอร์หนุ่มอีกที ก็เห็นว่าเจ้าตัวนั่งจับเจ่าอยู่คนเดียวเสียแล้ว หญิงสาวส่ายหน้าเล็กน้อยหยิบโทรศัพท์ออกมา พิมพ์ข้อความหาใครบางคน ว่างไหม มารับหน่อยค่ะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นยักษ์วัดแจ้งกลางร้านอาหาร ใบหน้าเธอหมึงทึงบิดเบี้ยวเหมือนโกรธใครมาสามชาติ ธารมิกายอมรับว่าตกใจตอนที่เห็นอนาวินเดินผ่าน โต๊ะที่เธอนั่งอยู่นั้นมันอยู่ใกล้กับริมทางออก อนาวินไม่ได้ออกคำสั่งด้วยคำพูดแต่เขาเลือกที่จะยืนพิงผนังและใช้ความกดดันทางสายตาคู่คม แล้วใครมันจะไปมีอารมณ์กินข้าวต่อกันล่ะ สุดท้ายเธอจึงได้แต่ขอโทษเพื่อนและลุกจากโต๊ะไป นอนรออยู่ห้องมาเป็นอาทิตย์ไม่ยอมโผล่หน้ามา พอเธอออกมาลันลาเข้าหน่อย ทำเหมือนกับมีเครื่องส่งสัญญาณเตือน ยังไม่ทันไร ระลิกระรีไปกับผู้ชายคนอื่นแล้ว ตอนอยู่บนรถนั่งเงียบตลอดทาง แต่พอเท้าเหยียบอาณาเขตส่วนตัวอนาวินเป็นฝ่ายเปิดฉากก่อนด้วยความครุกรุ่น เขากำลังร้อน ธารมิการู้ดี เพราะงั้นเธอจะไม่สาดน้ำมันเข้ากองไฟ เอมออกไปเอาของฝากมาค่ะ วางของแล้วก็ตรงเข้าไปกอดเจ้าของร่างสูง แล้วทำไมไม่ไลน์บอก หญิงสาวยิ้มหน้าแป้นเมื่อน้ำเสียงดุดันอ่อนลง ในใจนั้นหมั่นไส้ไม่น้อยกับคำตำหนิ ที่เธอไลน์หาเป็นสิบสิบครั้งเขายังไม่ตอบเธอด้วยซ้ำไป แชทไลน์หนักขวาอยู่ข้างเดียวคนส่งมันก็ท้อเป็นธรรมดา ฝึกไว้ยังไงคะ ต่อไปจะได้ชินชิน เธอว่าเสียงกลั้วหัวเราะ เอมพยายามหักห้ามใจอยู่ ก็แล้วมันถึงเวลานั้นแล้วหรือไง คนฟังขมวดคิ้วไม่ชอบใจที่เธอทำเหมือนกับว่าได้เวลาตีตัวออกห่าง ทั้งที่อาทิตย์ก่อนยังผลักเขาจมฟูก ขึ้นคร่อมและบดเอวจนเกือบจะหัก ถ้าจะมาเพื่อต่อว่ากัน คุณโอบไม่ต้องมาก็ได้ค่ะ ธารมิกาปล่อยวงแขนพลางถอนหายใจ อนาวินชอบเป็นบ้าเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเธอตามเอาใจไม่ถูกแล้วนะ เอมอยู่ได้ กำลังฝึกอยู่คนเดียว ลืมอะไรไปหรือเปล่า เจ้าของร่างสูงแค่นหัวเราะ ยกมือเสยผมลวกๆนึกอยากจะดึงกางเกงเยตัวดีลงแล้วฟาดมือลงบั้นท้ายเน้นๆให้หายดื้อ เพนท์เฮาส์หลังนี้เป็นของผม ผมจะเข้าจะออกเวลาไหนก็ได้ ธารมิกาเม้มปากเข้าหากันแน่น เงยหน้าสบตาผู้ชายที่เปรียบเสมือนเจ้าของชีวิต เธอไม่ลืมหรอกว่าที่ผ่านช่วงเวลายากลำบากมาได้ก็เป็นเพราะชายหนุ่ม ถ้างั้นไว้เอมจะรีบย้ายออกให้นะคะ เงินมีไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแต่ก็พอจะหาเช่าห้องเล็กๆได้อยู่ตลอดทั้งปี ชะเอม คนตัวเล็กรีบหลับตาลงเมื่อโดนตวาดเสียงลั่นอนาวินได้แต่ครางอยู่ในลำคอ เหมือนภูเขาไฟที่ใกล้จะระเบิดอยู่รอมร่อ แล้วคุณโอบจะเอายังไง คราวนี้ธารมิกาเริ่มโมโหขึ้นบ้าง ไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ถูกใจ เอ็มทำตัวไม่ถูกแล้วนะ ไหนบอกว่าอยากให้ผมอยู่ด้วยอนาวินหัวเราะราวกับชอบใจที่เห็นความขุ่นเคืองจากร่างบาง จงใจใช้ปลายจมูกโด่งคลอเคียวงแก้มงามอย่างหลงไหล เป็นคนขอร้องเองไม่ใช่เหรอ คนตัวเล็กถึงกับกระแทกลมหายใจ อันที่จริงแทบไม่เคยโกรธเขาแบบจริงจังได้เลยสักครั้ง มากสุดก็คงจะเป็นอาการตัดพ้อน้อยใจตามประสา ก็คุณโอบเล่นหายไปเป็นอาทิตย์ ธารมิกาย่นหน้าใส่ ยกแขนโอบรอบคอ ยืดตัวขึ้นจงใจเอาริมฝีปากบางปัดปลายกลีบปากหนา เอมกำลังทำใจได้แล้วเชียว ถามจริง เด็ดขนาดนี้ทำใจลืมได้ลงคอจริงสิ เอมโกหก สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับสิ่งที่เว้าวอนในใจ หญิงสาวมุดตัวเข้าหาคนตัวโต ปากเล็กก็พึมพำเสียงแผ่วเบา คิดถึงจังเลยค่ะ คนฟังใช้ปลายนิ้วลูบต้นแขนเรียวเสลาอย่างเพลิดเพลิน คิดถึงแล้วต้องทำยังไงล่ะ ไม่ได้ค่ะประจำเดือนเอมเพิ่งจะมา ธารมิกาส่ายหน้าปฏิเสธอย่างเสียดาย ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าตัวเองจะกลายเป็นคนเสพติดเซ็กส์ แต่ก็เป็นเฉพาะกับอนาวินเพียงคนเดียวเท่านั้น ไปเที่ยวกันดีไหม คนผู้เสนอทางอย่างเอาใจ ใช้ข้อนิ้วไล้แก้มอิ่มที่ตัวเองชอบจับหอมฟอดฟอจนแบนบูบี้ หญิงสาวเบิกตากว้างขึ้นเล็กน้อยพร้อมกับยันตัวขึ้น ดวงตากลมสารศพในตาคมกริบซึ่งมีความขำขันซ่อนอยู่ในนั้น ธารมิกาถึงกับย่นหน้าใส่ อย่ามาหลอกเอมเล่นนะ น้อยครั้งมากๆที่อนาวินจะใจดีพาเธอออกเที่ยว ทั้งเรื่องงานที่ล้นมือชายหนุ่ม รวมถึงเขาเองก็ไม่ได้อยากควงเธอออกข้างนอก เกรงว่าจะกลายเป็นการเปิดเผยต่อสายตาคนอื่นเท่าไหร่ ไม่หลอกแน่นอนครับ นักธุรกิจหนุ่มขยับตัวขึ้นนั่งบ้าง เห็นดวงตาละห้อยของคนตัวเล็กแล้วก็ไม่อยากแกล้งให้เสียใจ เขาใหญ่ดีไหม ใกล้ๆดี ไปค่ะไป ริมฝีปากบางยิ้มกว้างกระจ่างไปถึงดวงตา ว่าแต่ไปวันไหน ไปกี่วันดีคะ ชายหนุ่มนิ่งไปพักหนึ่ง สมองกำลังประมวลผลถึงตารางงาน ผ่านคำพูดของเลขา วันว่างจริงๆ อนาวินไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่เลือกหยิบวันที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด อาทิตย์หน้าก็แล้วกัน ได้แค่สามวันสองคืน โอเคเลยค่ะ ธารมิกาลุกขึ้นยืนเข่า โน้มตัวเข้าหาผู้ชายที่เธอยกหัวใจให้ทั้งดวง แม้อีกฝ่ายไม่ได้ตอบรับความรู้สึกกลับมา แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เขาเป็นเพียงหนึ่งเดียวที่มอบความสุขทั้งกายทั้งใจให้กับเธอ ขอบคุณนะคะ ริมฝีปากบางเคราคลึงไร้เล็ม กลีบปากหนาอย่างเอาใจ เอมจะตามใจคุณโอบทุกอย่างเลย ได้เหรอ อนาวินเปล่งเสียงแหบผ้า วางมือบนสะโพกผายแล้วกดเข้าหาตัว ในเมื่อกี้บอกว่าเมนมายังไงล่ะ เอมทำให้คุณโอบได้ค่ะ นางแมวตัวน้อย เบียดกายเข้าหา ก่อนจะลากปลายเล็บลงแผงอก ลามลงไปยังกล้ามท้อง รับรู้ได้ถึงลมหายใจที่หยุดชะงัก รวมไปถึงการหดเกร็งของท้องน้อย อนาวิน มองหญิงสาวที่เคลื่อนตัวลงไปยืนเข่าบนพื้น แล้วดันขาเขาออกห่างจากกัน พาตัวเองแทรกกลาง ในขณะที่เจ้าตัวลงมือปลดหัวเข็มขัด จากนั้นก็รูดซิปลงอย่างว่องไว ชายหนุ่มเอนศีรษะลงกับพนักพิงโซฟา แล้วก็ได้แต่ครางอยู่ในลำคอ ถ้าให้คะแนนความยั่วยวน เขาให้ธารมิกาเต็มสิบ เธอทำให้เครื่องเขาร้อนเร็ว แต่เจ้าตัวกลับยังใจเย็น เล่นกายเขาแบบหยอกเย้า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ธารมิกาปนเปลือให้กับเขา จากฝีมือฝึกหัดไต่ระดับขึ้นมาเป็นนักเรียนเกรดเอ ทุกการเคลื่อนไหว ทุกการสัมผัสที่เจ้าตัวจงใจทำให้กันนั้น มันชวนทำให้เขาคลั่งไคล้ ยอมรับเลยว่าเขาหลงผู้หญิงคนนี้จนโงหัวไม่ขึ้น คนตัวโตได้แต่สูดปากแหงนหน้าขึ้น เมื่อคลื่นความเสียวก่อเกิดขึ้นภายในกาย ธารมิกาฮึกเหิมทุกครั้งที่ได้ยินเสียงครางผ่านริมฝีปากหนา อนาวินกัดฟันแน่น เอื้อมมือไปลูบศีรษะถุยได้รูป พลางเอ่ยปากเบาๆ อย่างนั้นแหละเอม แน่นอนว่าเจ้าของร่างบางตอบรับอย่างไม่เกี่ยงงอน แววตาฉ่ำเยิ้มที่ธารมิกามองมา ทำเอาชายหนุ่มต้องยับยั้งชั่งใจ ชายหนุ่มคลางเสียงทุ้ม คลื่นพิศวาสที่ก่อตัวขึ้นในตอนแรก พร้อมสำหรับการปลดปล่อย แม้มันเทียบไม่ได้กับการที่จะทำแบบนั้น แต่สิ่งที่เธอทำให้กันในตอนนี้ มันก็สามารถทำให้เขาสุขสมได้ในระดับหนึ่ง และเธอก็ทำได้ดีมาโดยตลอด อนาวินขยับตัวเข้าหาคนตัวเล็ก หลังถูกรีดพิษออกทุกหยาดหยด ในตาคมอ่อนแสงลงกับภาพตรงหน้า จนต้องเอี้ยวตัวหยิบกระดาษทิชชู่มาซับให้กันอย่างเบามือ เลอะไปหมด แล้วมันของใครล่ะคะ ธารมิกาว่าเสียงกลั้วหัวเราะ พร้อมกับยืดตัวกดจูบเบาๆที่ริมฝีปากนะ ไว้ตอนไปเที่ยว เอมจะชดเชยให้นะคะ เจ้าของร่างสูง รวบตัวคนเอาใจเข้ามากอด พร้อมกับกดจูบแก้มอิ่มซ้ำๆ นี่อาจจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้ง ที่เขาอยากจะเทงาน แล้วภาวนาให้ถึงอาทิตย์หน้าไวๆหนึ่งอาทิตย์ต่อมา ธารมิกาตื่นเต้น จนนอนไม่หลับ จัดกระเป๋ารอล่วงหน้าหลายวัน และวันนี้ก็ออกเดินทางตั้งแต่เช้า โดยที่เธอเข้าครัว เตรียมมื้อเช้าไว้ให้อนาวินโดยเฉพาะ ออกเช้าขนาดนี้ คงมีร้านอาหารให้เลือกน้อย แม้ชายหนุ่มจะกินร้านอาหารตามข้างทางได้ แต่ก็เป็นจำพวกที่เลือกกินเยอะพอสมควร ดังนั้นเธอจึงตัดปัญหาด้วยการทำแซนด์วิชใส่แฮมอะโวคาโด ของโปรดเจ้าตัวไว้ให้สองคู่ กาแฟค่ะ เธอเตรียมของรวมไปถึงตรวจเช็คอะไรหลายๆอย่าง ทำให้เธอหากระติกน้ำไม่เจอ เลยทำเป็นอเมริกาโน่เย็นมาให้แทน ป้อนหน่อยสิ คนพูดอ้าปากหาวน้ำตาเล็ด คงเพราะทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมา พยายามเร่งเคลียร์งาน เมื่อคืนกว่าจะได้นอนก็ป่าเข้าไปตีสอง คุณโอบนี่นะ ปากบ่นไปงั้น แต่มือคว้าแก้วจับหลอดจ่อปากให้คนขอทันที ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงที่พัก แม้ว่าจะรู้อยู่แล้วว่า ระดับอนาวิน คงจะเลือกรีสอร์ทระดับห้าดาว แต่ไม่คิดว่าสถานที่ตรงหน้าจะสวยงาม ประหนึ่งหลุดเข้าไปอีกโลกใบหนึ่ง เราไม่ต้องเช็คอินที่นี่เหรอคะ ถามคนที่อยู่หลังพวงมาลัย เพราะเมื่อกี้เพิ่งขับรถผ่านมา เหมือนจะเป็นในส่วนเคาน์เตอร์เช็คอิน มีคนจัดการให้แล้วนะ ธารมิกาได้แต่ผงกศีรษะ ของพวกนี้เลขาเขาคงจะเป็นคนจัดการให้แล้ว หันหน้าไปมองข้างทางก็เจอแต่ความร่มรื่น ได้มาพักผ่อนแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆอุดอู้อยู่แต่ในห้องบางทีก็ทำให้เธอคิดงานไม่ออกเหมือนกัน รถยนต์สัญชาติยุโรปขับเคลื่อนเข้าไปเรื่อยๆ ทางนี้เหมือนเป็นวิลล่าแต่ละหลังปลูกห่างจากกัน ค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวสูง คงจะมีไว้สำหรับคนที่ต้องการมาพักผ่อนอย่างแท้จริง มีพนักงานของทางรีสอร์ทยืนรออยู่ก่อนแล้วอนาวินแตะเข้าที่เอวของเธอ พาเข้าไปด้านในก็เจอกับห้องรับแขก ถัดไปก็คือห้องน้ำขนาดใหญ่ มีทั้งอ่างจากุชี่ รวมไปถึงห้องอาบน้ำแบบโล่ง เบื้องหน้าเป็นกลุ่มต้นไม้นานาพันธุ์ ธารมิกามองแล้วก็รู้สึกสยิวอยู่ในใจ ตรงข้ามกับห้องรับแขกเป็นห้องครัวเล็กๆพอทำอาหารได้ รวมไปถึงโต๊ะกินข้าวสำหรับสองคน ปีกด้านขวาคือห้องนอนพื้นที่พอๆกับห้องน้ำ เลยฉุกคิดได้ว่า นี่มันคงจะเป็นห้องสวีทสินะ เน้นการใช้งานแบบ outdoor อย่างนั้นใช่ไหม เตรียมชุดว่ายน้ำมาหรือเปล่า เจ้าของร่างบางเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ายังไม่เห็นสระว่ายน้ำ ก่อนหน้าที่จะมาอนาวินบอกไว้ก่อนแล้วว่าที่พักมีสระว่ายน้ำ และวันหยุดครั้งนี้เขาอยากจะใช้เวลากับเธอมากกว่าสิ่งอื่น เอมไม่แน่ใจว่าลืมหยิบมาหรือเปล่านะคะ คนตัวโตกรีดยิ้ม เดินเข้าไปหาแล้วใช้ปลายนิ้วเกลี่ยคางหญิงสาว ในตาพาวระยับมองกันอย่างไม่น่าไว้ใจ สงสัยคงจะต้องเปลือยตัวลงสระแล้วเหรอมั้ง แหม ธารมิกาลากเสียงยาวอย่างหมั่นไส้ หยุดหื่นสักวันนะคะคุณโอบอนาวินหัวเราะเต็มเสียง ลากยายตัวดีเข้ามากอด จับโครงศีรษะไปมา นึกอยากจะกอดแรงๆให้สมใจ แต่เกรงว่า กระดูกคนตัวเล็กจะแหลกไปเสียก่อน ก็ใครใช้ให้หน้าเอาขนาดนี้ล่ะ คนฟังยิ้มอย่างขมขื่น เธอควรจะดีใจกับคำชมเมื่อครู่ใช่ไหม คงอย่างที่เขาลั่นวาจาเอาไว้ ว่าเซ็กก็คือเซ็ก อย่าเอาความรู้สึกลงไปเล่นด้วย เพราะสุดท้ายคนที่เจ็บตัวก็คือคนที่ดื้อรั้น เธอยังไงล่ะ อย่าเรียกว่าดื้อรั้นเลย ให้เรียกว่าดื้อด้านเสียดีกว่า จะครบสามปีแล้วนะคะ ธารมิกาเขย่งตัวจูบปลายคางสาก ไม่เบื่อเอมบ้างหรือไง นั่นสิ อนาวิน พิษมองวงหน้างามด้วยสายตาแพลวๆ ลิ้นร้อนไล่เรียริมฝีปากตัวเองเมื่อครู่ เมื่อมันรู้สึกแห้งเหือดขึ้นมาดื้อๆ บางทีผมก็สงสัยตัวเองเหมือนกัน สงสัยอะไรคะ เจ้าของร่างบางเอียงคอถาม อยากรู้ในสิ่งที่อยู่ในใจเขาเช่นกัน อยากรู้ว่าคุณทำของใส่ผมหรือเปล่า คำถามนี้อย่าว่าแต่ตัวเองเลย ไอ้เพื่อนตัวดีสองคนนั้นยังแปลกใจ ว่าทำไมคนอย่างเขาเก็บธารมิกาไว้ข้างตัวได้นานขนาดนี้ ทั้งที่ปกติแล้วเป็นคนเบื่อง่ายจะตายไป คิดได้ไงคะเนี่ย หญิงสาวหัวเราะคิกคัก ฟาดมือลงกับแผงอกแกร่งแล้วดันตัวออก แต่ทว่าในใจกลับคิดว่า หากของแบบนั้นไม่อยู่จริง มีหรือคนอย่างเธอจะพลาด จะสวดเช้าสวดเย็นให้เขาไปไหนไม่ได้เลยคอยดูสิ รักเอม หลงเอม เป็นของเอมคนเดียวเท่านั้น จบไปแล้วนะคะสำหรับร้ายลามรักตอนที่สามเป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน หวังว่าจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยพระเอกของเราก็เกิดอาการหึงหวงน้องชะเอมของเราซะแล้วนะคะไหนบอกว่าไม่ได้รักไม่ได้ชอบยังไงล่ะ แต่ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องชะเอมของเราด้วยนะคะ หวังว่าน้องชะเอมของเรานั้นจะตัดใจจากพระเอกของเราได้ในเร็ววันนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป หรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอ ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตาม และการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ